ติดฟัน
สวัสดีครับแฟนยูทูบเบอร์วันนี้รู้สึกดีใจ ดีใจมาเยี่ยม มาหาน้อง รู้สึกดีใจ ที่ เจ้าอีกเกิด รู้สึกโอ้โหดีใจเดี๋ยวน้องมาอีกคน รู้สึกดีใจอีก รู้สึกดีใจสองต่อเลย ไม่รู้อยู่ถึงไหม โอเคเนี่ยผม หน้าตาดีไหม ผมหน้าตาหล่อไหม ผมขี้เหร่ตรงไหนไหม
ไปดูดิ
แล้วก็เนี่ย
ถามมาถึงเรา
แล้ว
ผมเป็นดารา YouTube นะ ใครรู้จักทั้งประเทศไทย
ไปไหนตลาดเหรอ
แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วย
ดูเมื่อกี้นี่แล้ว
ผมกินเบสซี่ครับเบสซี่ ของคนรุ่นเก่า อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
เมื่อไหร่ปิดเทอมบางที
ก็เนี่ย
น่าเบื่อวะ
พ่อตังซื้อน้ำตาลเนี่ย
ขอถามหน่อยว่า
น้ำตาลหมด
อยากถามว่าคนทุกคนทำไมอยากมีแฟนกันจังเลย
รถ
ขอถามหน่อย เขียนคอมเมนต์มาครับเขียนคอมเมนต์มาใต้ล่าง
งานไหน
ว่าทำไมอยากคนเราอยากมีแฟนกันจังเลย เดี๋ยวถาม ทุกคนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปถาม เดี๋ยวไปแล้วกิ่วเกี้ยวสวัสดี ครับ